แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราเรียนหน่วยนะคะของเล่นของใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าของเล่นของใช้เนี่ยเป็นอย่างไรคืออะไรนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลย ค่ะ ของเล่นนะคะ ของเล่นก็คือสิ่งของต่างๆนะคะ ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับการเล่นเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อพัฒนาทักษะในด้านต่างๆนะคะ อันแรกนะคะ รูปอะไรคะเด็กๆอันนี้คือตุ๊กตาหมีนะคะภาษาอังกฤษนะคะ Teddy bear Teddy bear พูดตามคุณครูนะคะ Teddy bear ต่อไปอันนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ บล็อกไม้นะคะ พูดตามนะคะ wooden block wooden block บล็อกไม้ ต่อไปอันนี้คืออะไร ลูกบอลนะคะออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะ ball ball ต่อไปนะคะ อันนี้อะไร จักรยานสามล้อนะคะ tricycle tricycle โอเคค่ะ ไปต่อนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ของเล่นเพื่อการออกกำลังกาย อันนี้เรียกว่าอะไรคะ อันนี้เรียกว่าฮูลาฮูปนะคะ ส่วนอันนี้คืออะไร จักรยาน ภาษาอังกฤษคืออะไร tricycle แล้วก็อันนี้คือ ลูกบอลนะคะภาษาอังกฤษคือ ball โอเคค่ะ อันนี้ของเล่นนะคะสำหรับการออกกำลังกาย จักรยานก็คือเราได้ออกกำลังกายที่ขานะคะ โดยเราใช้เท้าเนี่ยในการปั่นนะคะ ส่วนบอลนะคะก็คือได้ทั้งขาแขนมือนะคะ อวัยวะต่างๆ ส่วนฮูลาฮูปนี่คือช่วงเอวนะคะ ใครเคยเล่นฮูลาฮูปบ้าง โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ของเล่นเลียนแบบของจริง ก็คืออันนี้คือรถ รถนะคะ อันนี้คือรถอะไรคะ รถ10ล้อ รถขนดิน หรือรถ6ล้อนะคะ อันนี้คือรถอะไร รถเก๋งไว้บรรทุก ส่วนอันนี้คือ โต๊ะเครื่องคุณหมอนะคะ ก็คือจะมีพวกวัดความดัน เข็มฉีดยา กรรไกร ไว้สำหรับผ่าตัดอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปนี่คืออะไรคะ หมีนะคะ หมีนะคะ หมีภาษาอังกฤษคือ teddy bear โอเค ต่อไปของเล่นนะคะ เพื่อเสริมสร้างจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ อันนี้ใครพอจะรู้บ้าง อันนี้คือ เขาเอาอะไรมาทำเป็นต้นไม้ค่ะ อันนี้คือดินน้ำมันนะคะ เด็กๆดินน้ำมันคือของเล่นนะคะ เพื่อเอามาเสริมสร้างจินตนาการนะคะ ให้เด็กๆคิดสร้างสรรค์นะคะ ในการปั้นในแต่ละครั้งเหมือนที่ครูปาให้ดินน้ำมันเด็กๆไป แล้วให้เด็กๆปั้นนะคะ ตามจินตนาการ ต่อไปอันนี้คืออะไรคะ ดินสอสีเราก็ไว้วาดเขียนนะคะ สิ่งที่เราอยากจะวาดอยากจะเขียนลงไป ส่วนนี้คือ บล็อกไม้นะคะ ก็คือเราก็ต่อเป็นรูปทรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ตามจินตนาการที่เราเคยต่อกันที่ห้องเรียนเนาะ ต่อไป อันนี้จะเป็นส่วนของของใช้บ้างนะคะ ของใช้ก็คือสิ่งของที่มีไว้ใช้ประโยชน์ และอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับงานใดงานหนึ่งนะคะ ในชีวิตประจำวัน อันแรกรูปอะไรคะ รูปไม้กวาดนะคะ ไม้กวาดภาษาอังกฤษ broom พูดตามนะคะ broom ต่อไป อันนี้คืออะไรคะ มีดนะคะ มีด knife knife ต่อไปอันนี้คือช้อน ใช่ไหมคะ ช้อนนะคะ spoon spoon โอเค อันสุดท้ายอันนี้คือ แปรงสีฟันนะคะ toothbrush toothbrush โอเคค่ะ ของใช้นะคะ อย่างแรก เครื่องครัว เครื่องครัวนะคะ อันแรกคืออะไรคะ กระทะ ต่อไปคือ หม้อ อันนี้คืออะไรคะ เครื่องปิ้งขนมปัง อันนี้คือ เครื่องทำขนม อันนี้กระมังนะคะ ต่อไปอันนี้กระทะเหมือนกัน อันนี้คือที่ตีขนมตีไข่แล้วแต่บ้านนะคะ อันนี้คือไมอะไร ไมโครเวฟ อันนี้ขวดโหล อันนี้คือที่อะไรคะ ที่บดแป้งนะคะ ต่อไปนี้คืออะไรคะ กิโล โอ้ เก่งมากค่ะ คุณครูจะไปไวหน่อยนะคะ เพื่อที่วิดีโอจะได้ไม่ยาวมากนะคะเด็กๆ ถ้าใครไม่ทันสามารถดูย้อนได้นะคะ ต่อไปนะคะ ของใช้ที่เป็นเครื่องเขียนนะคะ ก็เป็นพวกสมุด ดินสอ ปากกา ยางลบ กรรไกร คลิปหนีบกระดาษนะคะ หมุดเสียบกระดาษนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ อุปกรณ์อาบน้ำก็ได้แก่อะไรคะ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ยาสระผมนะคะ ต่อไปเป็นอะไร ต่อไปคืออุปกรณ์เพื่อการซักล้างและการทำความสะอาด เช่นแปรงซักผ้านะ ฟองน้ำ อันนี้เขาเรียกว่าฟอกกี้นะคะเด็กๆ ก็อุปกรณ์ทำความสะอาดเพื่อการซักล้างก็จะมีพวกแปรงกระแป๋งไว้ใส่น้ำใช่ไหมคะ แปรงเอาไว้ขัดพื้นฟองน้ำเอาไว้ล้างรถหรืออะไรอย่างนี้ใครเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างรถบ้าง เราก็จะใช้ฟองน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็ชุบกับน้ำสบู่แล้วก็มาถูรถใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เครื่องมือทำสวนนะคะ อันนี้ใครรู้จักบ้าง ว่าคืออะไร คุณครูไม่รู้ว่าแต่ละพื้นที่จะเรียกเหมือนกันไหมนะคะ ถ้าคุณทางบ้านครูปาก็ จะเรียกว่าพั่ว อันนี้เรียกพั่วนะคะ อันนี้นะคะ พั่ว ต่อไปนี่คือถุงมือทำสวน อันเนี้ยที่บ้านเด็กๆจะเรียกอะไรกัน บ้านครูปาก็เรียกกระเป๋ง กระเป๋ง กระแป๋งนะคะ ต่อไป ของเล่นแต่ละอย่างนะคะ เราควรเล่นอย่างระมัดระวังนะคะ เล่นให้ถูกวิธี ไม่ควรนำเอาของเล่นเข้าปาก เพราะจะเป็นอันตรายได้นะคะ บางครั้งนะคะ อาจจะเป็นเชื้อโรค หรือถ้ามันแบบว่าเป็นอย่างเช่นลูกแก้วเนี่ย ถ้าเด็กๆอมเข้าไปแล้วสมมติว่ามันเด็กๆเผลอตกใจหรือแล้วกลืนลงไปในคอมันสามารถอุดหลอดลมเด็กๆทำให้เราขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตได้นะคะ เด็กๆ ฉะนั้นของเล่นควรเอาเข้าปากไหมคะ ไม่ควรเอาเข้าปากนะคะ ค่ะ ส่วนของใช้นั้นนะคะ เราไม่ ควรนำมาเล่น เพราะอาจจะเกิดอันตรายและ สูญหายหรือเสียหายจนเราไม่สามารถนำกลับ มาใช้ในครั้งต่อไปได้ อย่างเช่นจานชามเด็กๆสามารถเอามาเล่นเป็นของเล่นได้ไหมคะ เอาไว้กินข้าวนะคะ ส่วน ถ้วยเราก็ไว้ใช้กับใส่กับของกับข้าวใช่ไหมคะ แก้วเราก็ไว้ดื่มน้ำเนาะ ต่อไป มีเกมให้เล่นนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเล่นนะคะ โดย มีภาพอยู่2ภาพนะคะครูปาจะให้เด็กๆช่วยกันแยกนะคะ ว่าอันไหนคือของเล่น อันไหนคือของใช้นะคะ ภาพแรก ไม้บล็อกนะคะ ไม้บล็อกเป็นของเล่นหรือของใช้คะเด็กๆ ของเล่นถูกต้องค่ะ ส่วนไม้กวาดเป็นของเล่นหรือของใช้คะ ของใช้เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย ต่อไป ช้อน กับลูกบอล อันไหนคือของเล่น บอกก่อน อันไหนคือของเล่นคะ ลูกบอลนะคะ คือของเล่น และอะไรคือของใช้คะ ช้อน เก่งมากค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเอง